โชคชัยธีระชัยพฤกษ์นะครับ เป็น ซี อี โอ แล้วก็ Co-founder ของบริษัท GO CENTER นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ จากการที่เริ่มต้นจะทำตู้ไข่หมุนนะครับ เริ่มจากการชอบในวัยเด็กนะครับ เราก็เป็นเด็กสายเกมอะเนาะ วาดรูปเล่น ชอบของเล่นอะไรอย่างเงี้ย เห็นตู้ไข่มาตั้งแต่เด็กละ ไปโรงเรียนเข้าร้านชำก็มีเหรียญกี่บาทก็หยอดตู้ไข่หมด เราขายของชำเนี่ย เราก็มีขายของเล่นอะไรมากมาย เราก็มีความสุขอะเนาะกับการขายของเล่น ก็เลยคิดว่าเฮ้ย หรือว่าเราหาตู้ไข่หยอดเหรียญนี่เข้ามาทำนะครับ ใหม่ๆเนาะก็หายากไม่รู้ว่าจะเอาจากไหนมาทำก็ไปดูตามห้างเบอร์โทรตามตู้พวกนั้นนะฮะ โทรถามเขาว่าขายไหมขายไหมอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครขายเลย เสาะหาจนโชคดีนะครับ ที่ว่าไปเจอเจ้าหนึ่งที่นำเข้าตู้มาจากต่างประเทศนะฮะ ติดต่อเขาพอดีเขามีปัญหา เราก็เลยลองซื้อมาทำดูก่อน เครื่องแรกก็ใช้เงินไปเยอะ ห้าหกหมื่นบาท ก็เลยเอาตู้ไข่หยอดเหรียญเข้ามาวางตามตลาดนัด ตามร้านค้าหน้าโรงเรียนต่างๆ ก็ทำไปได้สักปีหนึ่งในตู้ไข่หยอดเหรียญก็ยอดมันก็ดี ก็เริ่มขายออนไลน์นะครับ ยอดขายก็เติบโตขึ้นเป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เลยเลิกจากธุรกิจของชำค้าส่งมาทำตู้ไข่ ต่อมาก็ได้เข้าสู่วงการสวนสนุกของห้างโมเดิร์นเทรดแล้วก็ห้างท้องถิ่นทั่วไปนะครับ แรกๆเราก็ตู้ไข่หยอดเหรียญไปวางในห้าง จนห้างเห็นศักยภาพก็ให้พื้นที่ใหญ่ขึ้น ให้สาขาที่ใหญ่ขึ้น จนเราสามารถเปิดบริษัทโกไข่คอร์ปอเรชั่นขึ้นมาเพื่อ support ห้างในการทำสวนสนุก เมื่อธุรกิจเติบโตมากขึ้นแทนที่เราจะดูแลสวนสนุกอย่างเดียว กลายเป็นเราจะมี product มากมายที่จะ support ลูกค้า เช่น เครื่องแลกเหรียญนะครับ หรือว่าตู้ไข่ที่เป็นรุ่นใหม่ ตู้ไข่ไฟฟ้า เครื่องขายสินค้า เครื่องขายน้ำยาปรับผ้านุ่ม รวมทั้งเหรียญโทเค็นใช้ใน ธุรกิจได้หลากหลายมากกว่าสวนสนุก ใน สอง ปีที่ผ่านมานะครับ เกิดการบูมของร้านสะดวกซัก เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เมื่อธุรกิจนี้บูมทำให้ธุรกิจนี้ต้องการ เครื่องแลกเหรียญ เหรียญโทเค็นและเครื่องขายน้ำยา ซึ่งเป็น product ที่เราใช้อยู่แล้วใน สวนสนุกเราอ่ะเป็นจำนวนมาก และคุณภาพของเจ้าเดิมที่อยู่ในตลาดไม่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าที่มีหลายสาขา ฟังก์ชันต่างๆที่ลูกค้าต้องการได้ ผลิตภัณฑ์ของเราตอบโจทย์ เราก็เลยทดลองส่งให้ลูกค้าลองใช้ ก็เกิดการซื้อต่อเนื่อง ถึงวันนี้เราต้องร่วมกับทีมงานเปิดบริษัท GO CENTER ขึ้นมาเพื่อรองรับธุรกิจฝั่ง Product เครื่องแลกเหรียญ เครื่องขายน้ำยาปรับผ้านุ่ม เครื่องขายสินค้าต่างๆ รวมทั้งเหรียญโทเค็น อีกทั้งตอนนี้เราสามารถบริการดูแลร้านสะดวกซัก ทั้งติดตั้งออกแบบซ่อมบำรุงให้กับร้านสะดวกซักทั่วไปได้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ นุกนิกนายนาชินจิตนะคะ นิกเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท GO CENTER ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะทำตำแหน่งเกี่ยวกับ ซี เอฟ โอ ค่ะ เริ่มต้นเนี่ยคือนิกสนใจในธุรกิจหยอดเหรียญประเภทสวนสนุกนะคะ ก็เลยสืบหาว่าใครทำธุรกิจนี้ในภาคใต้พี่โชคเนี่ยทำธุรกิจนี้มานะคะ แล้วก็ทำมาหลายปีก็เลยมีความเชื่อมั่น หลังจากได้ร่วมธุรกิจด้วยกันนะคะ ก็ได้รับโอกาสจากทางคู่ค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus หรือว่าเซ็นทรัลเองที่เปิดโอกาสให้ GO CENTER นะคะได้เข้าไปดูแล แล้วก็เปิดกิจการในแต่ละสถานที่นะคะในภาคใต้และที่ดำเนินกิจการของสวนสนุกมาสักพักนะคะ เราก็เลยพัฒนาตัวสินค้าขึ้นมาอีกหนึ่งสินค้านะคะ ก็คือเครื่องแลกเหรียญเราเชื่อว่าถ้าเครื่องแลกเหรียญนะคะมีความคงทนแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย จะเพิ่มยอดขายแล้วก็สามารถลดการจัดการได้ค่ะ หลังจากที่เราพบปัญหานะคะว่าฟังก์ชันการใช้งานเนาะแล้วก็ตัวเครื่องแลกเหรียญเนี่ยในตลาดที่มีอยู่ ซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในลูกค้านั้นนะไม่ตอบโจทย์เราเลยอยากพัฒนาตัว product พัฒนาสินค้าเครื่องแลกเหรียญนะคะให้มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ หนึ่ง ต้องคงทนนะคะสองคือง่ายต่อการใช้งาน สาม ต้องบอกเลยว่าใครมาทำหรือดูแลร้านนะคะก็สามารถดูแลแทนเราได้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ สาม ข้อนี้อย่างแบบไม่ต้องมีข้อสงสัยเลยค่ะ เราไม่ต้องกังวลแล้วว่าเหรียญจะหายระหว่างการเติมหรือว่าจำนวนเงินที่เติมเข้าไปตรงกับตามที่บอกเราไหม เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องแลกเหรียญที่มาเปลี่ยนวงการเครื่องแลกเหรียญแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นเครื่องที่คุณต้องรักแน่นอนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมธีรศักดิ์แซ่หลีนะครับ หรือเรียกชื่อเล่นว่าช่างทีนะครับ ตำแหน่งนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมนะครับเอ่อหน้าที่หลักๆก็คือเป็นช่างเทคนิคนะครับ ดูแลเรื่องระบบเทคนิคการซ่อมต่างๆ ให้กับองค์กรนะครับตรงไหนมีปัญหาติดต่อผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมมนพัชรวงศ์อังสุธรรม เรียกช่างตองก็ได้นะครับ ดูแลอะไหล่สต็อกสินค้าของบริษัทโกเซ็นเตอร์นะครับ อะไหล่ชิ้นไหนเสียปรึกษาได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนพลชาญสุขนนกิจชื่อเรียกเล่นๆก็ช่างเล็กครับอยู่เป็นหัวหน้าฝ่ายโครงสร้างอาคารและสถานที่นะครับ ทำหน้าที่ดูแลงานโครงสร้างและงานติดตั้งขององค์กรทั้งหมดเลยครับ มีปัญหาเรื่องงานติดตั้งต่อผมช่างเล็กเลยครับ